สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่างมีนาพารีวิวนะคะ วันนี้นะคะ ช่างมีนาจะมารีวิวนะปัตตาเลี่ยนตัวกันขอบนะคะ ตัวนี้นะคะถือว่าหลายคนนะคะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เป็นรุ่นของ Kemei นะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของตระกูล Kemei นะ ตัวนี้นะคะ รุ่นของเขานะคือ Kemei2299 นะคะอุปกรณ์ของเขานะแถมอะไรให้เราบ้างนะทุกคนนี่เลยนะคะ เปิดออกมาแบบนี้นะคะโหนี่นะคะกล่องเขานะก็จะมาแบบนี้ให้เราค่ะเมื่อนะ เรามาดูกันเลยนะคะ สายชาร์จค่ะทุกคนสายชาร์จเป็นสายชาร์จ USB นะคะ สามารถที่จะเอาหัวชาร์จนะคะโทรศัพท์ของเรานะ ชาร์จได้เลยค่ะเพื่อนนะ น้ำมันขวดเล็กให้เราแบบนี้เลย ก็จะมีแปรงปัดนะคะ เล็กๆให้เราแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีฟันรองเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะคะ ทุกคน 1 2 3 นะ คือฟันรองเล็กๆ แบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่นะคะ เบอร์ 1 เบอร์ 2 และก็เบอร์ 3 นะคะทุกคนนี่นะคะ เราจะใช้ในการลองเบอร์ในการไถหนวดนะคะ ก็สามารถที่จะลองแล้วก็ไถได้เลยค่ะโหถือว่าเบามือนะคะ ลักษณะคล้ายๆเหมือนตัว 70 ปีนะคะ แต่ตัวนี้ก็จะเบากว่า 70 ปีค่ะทุกคนฟันชิดแบบนี้ค่ะทุกคนโหสวยงามมากๆนะคะฟันของเขานะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวสีดำแบบนี้นะคะ รูปทรงคือเวลาใช้กันขอบนะคะ ดีมากๆค่ะเพื่อนนะ ตัวนี้นะคือมันจะมีนะคะการวางนิ้วโป้งให้เราด้วยค่ะทุกคนในการจับแล้วก็วางนิ้วโป้งแบบนี้นะคะ และการเปิดนะคะก็จะเป็นปุ่มข้างๆแบบนี้นะคะ ในการดันขึ้นแล้วก็ดันลงนะคะ รุ่นนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้ในการไถขาวนะคะ หรือโปรงผมนะคะ หรือการไล่เฟดนะคะ ตัวนี้ก็ไถได้ดีนะคะ การไล่เฟดก็ถือว่าไถได้ดีนะคะ เก็บได้ดี ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ในการตัดเด็กนะคะ ฟันรองมีถึง 3 เบอร์ค่ะ ในการใช้ฟันรองในการตัดผมเด็กได้เลยนะคะ ตัวเก็บขอบนะคะ เก็บเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเก็บได้ดีมากนะคะ เก็บได้ละเอียดนะคะ และก็เบามือด้วยค่ะ ไม่หนักมือด้วยนะ เวลาที่เราจะเก็บขอบนะคะ เก็บเหลี่ยมนะคะ ที่เราขึ้นทรงไว้แล้วนะคะ เก็บให้ดูละเอียดเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้เลยค่ะ หรือถ้าใครนะคะที่มองหาตัวนะคะ โกนหนวดนะคะ ที่เป็นตัวปัตตาเลี่ยนนะ ตัวนี้เลยค่ะ แนะนำเลยนะ ใช้งานได้ดีมากนะคะ โกนเร็วค่ะทุกคน รอบของเขานะอยู่ที่ 7,000 รอบเลยค่ะเพื่อนๆนะ ตัวนี้นะ โอ้โห ถือว่าเร็วและก็โกนได้ง่ายด้วยนะคะ การใช้งานนะคะ ชาร์จ 3 ใช้ 3 นะคะทุกคน ชาร์จ 3 ชั่วโมง แล้วก็ใช้งานได้ถึง 3 ชั่วโมงเลยนะคะทุกคน ตัวนี้ก็ฝากไว้อีกตัวหนึ่งนะคะ ใช้งานได้ดีมากๆนะคะ เน้นออกไทยขาวนะคะทุกคนนะคะ เสียงเขาคือแรงอึดนะคะทุกคนนี่นะ 7,000 รอบนะทุกคน การทำความสะอาดก็ง่ายมากนะคะ คือเอาใช้แปรงแล้วก็ปัดแปรงได้เลยค่ะทุกคน ในการออกแบบของเขานะ รูปทรงเขาถือว่า ผมนะคะที่เราตัดไปแล้วก็จะไม่มากองตรงข้างๆนะคะที่คออย่างนี้นะคะคือเขาออกแบบมาดีมากในการปัดเศษผมออกไปนะคะก็จะไม่มาติดที่คอแบบนี้นะคะทุกคนตัวนี้ก็ใช้งานง่ายค่ะเพื่อนๆนะแล้วก็จับได้ถนัดมือนะคะเบามือสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆนะตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้นะตัดผมเด็กนะคะหรือโกนหนวดเนี่ยโอ้โหถือว่าดีมากๆนะคะสีดำนะคะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นตัวสายชาร์จไร้สายนะคะทุกคนตัวนี้นะคะถือว่าสวยงามมากๆเลยนะทุกคนนี่นะโอ้โหฟันเป็นรูปตัวทีนะคะฟันของเขาก็จะเป็นตัวสีดำแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ และถ้าใครนะคะสนใจรุ่นนี้นะคะก็สามารถแอดไลน์ใต้ลิงก์ที่มีนาทิ้งไว้ได้เลยนะคะทุกคนแอดไปสอบถามได้เลยนะคะว่ารุ่น Kemei2299 ยังเหลืออยู่ไหมนะคะทุกคนโอเคค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะคะ